ที่ที่มันเกิดขึ้นที่เราปฏิบัติอะหนักเบาไหม รู้สึกตัวเยอะขึ้นไหม ความคิดเยอะหรือเปล่า
ค่ะ กราบนมัสการหลวงพ่อค่ะ วันนี้รู้สึกว่ามันมันโล่ง แล้วก็เดินทำเดินไปเรื่อยๆก็มันเหมือนมันเหมือนจะเหมือนฝัน <laughs> เหมือนฝันแล้วก็พอฝันเหมือนกับว่ารู้สึกเหมือนเหมือนเหมือนกับว่าจะง่วงนอน พอเดินเดินไปเดินก็รู้สึกรู้สึกดึงดึงจิตกลับมา
เนี่ยเนี่ยมีการดึงจิต
ดึงจิตกลับมาก็รู้สึกว่าเออเดินตกหลุมตกร่องก็รู้ตัว เอาแล้วทำไมง่วงนอนเนี่ย ก็เลยต้องต้องเอามะขามป้อมมาช่วย <laughs> มีอาการเกิดเหมือนจะง่วงนอนเหมือนฝันเหมือนมันมันว่างอ่ะ มันว่าง มันว่างเปล่าไป
ทุกทีมันเคยคิดเคยนึกอยู่ นึกคิดไม่มี มันว่างๆนึกคิดไม่มา มันก็เลยง่วง
รู้สึกรู้สึกได้เอ่อดีขึ้นวันนี้ก็มีสติดึงสติกลับมาดี ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็วันนี้ก็เดินได้ครบ ไม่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 ได้นั่งพักก็ก็เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมีรู้ดีเท่านี้ค่ะ
อ่าเดี๋ยวถามนิดนึง เห็นไปคุยโทรศัพท์ธุรกิจเราอะจากที่เราใช้โทรศัพท์อยู่กับที่เราไปคุยข้างนอก ตอนเดินจงกรมด้วยเนี่ย มันต่างกันแล้วที่เราคุยกับเขาอยู่เนี่ย เรารู้สึกตัวชัดกว่าที่บ้านไหมหรือหรือหลุด
รู้รู้รู้สึกตัวค่ะ
เออ
คือท่านโยสุรินทร์เขาโทรมา
อืม
ถามถามเรื่องงาน ก็เลยบอกเขาไปเขาเขาหลุดห้องไปเขาเขาเห็นว่าโยมอยู่ในห้องเขาก็เลยถาม
อืม
ค่ะ
เอาโมทนาสาธุ
ค่ะอ่าโยมวัน